มาที่อีเกิ้งมาร์เก็ตพื้นที่ช่วยเหลือของดีชุมชนกันค่ะ อดีตนักข่าวหนุ่มช่องดังค่ะ ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้ารับซื้อสินค้าและของดีจากชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่น ในนามอีเกิ้งมาร์เก็ตส่งขายผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้มีรายได้ตลอดทั้งปี เกิดเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนปีละหลายแสนบาทค่ะ นายชนะชัยแก้วผางหรือว่าลูกหินค่ะ เจ้าของเพจอีเกิ้งพร้อมทีมงานนะคะกำลังช่วยกันลำเลียงหน่อไม้อัดถุงดังภาพนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหน่อไม้อัดถุงที่ทำมาจากหน่อโจดแล้วก็หน่อไม้ฮวกนะคะ ที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลซำยางอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ก็ได้นำมาแปรรูปในรูปแบบของการถนอมอาหาร แล้วก็เก็บไว้ใต้ถุนบ้านกว่า 300 ถุงเพื่อนำไปจำหน่ายต่อให้กับลูกค้าทั่วประเทศค่ะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ติดต่อสั่งซื้อผ่านเข้ามาทางเพจอีเกิ้งแล้วก็เพจแม่ออกอาสานะคะ ซึ่งหน่อไม้อัดถุงเหล่านี้ค่ะ ชาวบ้านก็จะเก็บไว้ใต้ถุนบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนนะคะ เพื่อเก็บไว้กิน เก็บไว้ขาย หรือว่าเป็นของฝาก แต่ปัญหาก็คือ ชาวบ้านยังไม่รู้วิธีขายจนเหลือเต็มใต้ถุนบ้าน นานไปหน่อไม้นี้ก็เน่าเสียนะคะ จนกระทั่งคุณลูกหินเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเพจอีเกิ้งที่มีผู้ติดตามอยู่กว่าล้านคนนะคะ ก็ได้ขันอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นตลาด และเป็นพ่อค้ารับซื้อหน่อไม้ถุงจากชาวบ้าน เพื่อที่จะช่วยชาวบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็นำไปขายตามช่องทางออนไลน์ ขายทางออนไลน์ค่ะ ราคาถุงละ 50 บาทบรรจุน้ำหนักถุงละครึ่งกิโลกรัม หากซื้อ 3 ถุงก็ส่งฟรีด้วยค่ะ
คุณลูกหินเล่าว่าก่อนที่จะหันมาทำเพจ Facebook ในชื่อเพจอีเกิ้งนะคะ เคยเป็นผู้สื่อข่าวช่องหลากสีมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะลาออกและหันมาทำเพจอย่างจริงจัง ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทยบ้าน และนำเอาสินค้าชุมชนมาขายผ่านออนไลน์ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะ ชาวบ้านก็ไม่เชื่อค่ะว่าหน่อไม้ถุงแบบนี้จะสามารถขายตามหน่อไม้ถุงที่ปกติเอาไปขายตามท้องตลาดทั่วไป จะเอาไปขายออนไลน์ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าธรรมดานะคะ แต่ที่ไหนได้ค่ะ เมื่อนำไปจำหน่ายทางออนไลน์เนี่ยกระแสดีเกินคาดเลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ถุงของชาวบ้านที่นี่นะคะ มีคุณภาพและรสชาติดี เป็นที่ต้องการจนสินค้าไม่พอขาย จากหน่อไม้ถุงที่ไม่มีราคานะคะ ปัจจุบันต้องบอกว่ากลายเป็นหน่อไม้ทองคำสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านจำนวนมากเลยค่ะ
โดยก็จะมีรายได้ปีละหลายแสนบาทนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นเอง และการเกิดขึ้นของอีเกิ้งมาร์เก็ตเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่ค่ะ รู้จักการผลิตเพื่อขายมากขึ้น มีสินค้าใหม่ๆจากฝีมือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าข้าวโป่งนะคะ หรือว่าข้าวเขียบนั่นเอง แล้วก็น้ำพริกปลาป่นก็ถูกดันเข้าสู่ตลาดออนไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีสินค้าอื่นๆตามมาสำหรับใครนะคะที่อยากจะอุดหนุนสินค้าฝีมือของชาวบ้านที่นี่ สามารถติดต่อสอบถามไปยังเพจอีเกิ้งหรือว่าเพจแม่ออกอาสาได้เลยค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ